ครับตอนนี้เราอยู่บนถนนหลวงหมายเลข9นะครับ จากบางพลีมุ่งหน้าบางปะอินนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ถนน305นะครับ เส้นทางรังสิตนครนายกกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในถนนหมายเลข305นะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงคลอง14ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านต้นไม้กันครับว่าเราจะซื้อต้นอะไรดีครับวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับผม Phaisan นะครับวันนี้เรามาที่ตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้ที่ด้านหลังผมบอกว่าตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับคลอง15ครับอยู่ที่ ถนน รังสิตนครนายกนะครับ คลอง14ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดต้นไม้กันหน่อยครับว่า จะซื้อต้นอะไรดีนะครับเพื่อไปปลูกเล่นที่บ้านนะครับไปดูกันครับ ก็มาแวะร้านต้นไม้ก่อนเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกล้วยไม้เนาะ
เข็มแสดสวยมากเลย
โอ้เข็มแสดครับนี่เข็มแสดสวยมากๆเลย นะครับ
แวนด้านะ สวย
ครับ ครับสวยๆทั้งนั้นเลยไม้หวาย
อันนี้หวาย
โอ้ไม่ได้มาซะนานเลย ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ
นี่สวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมาก
โอ้ สวยมากเลยอันนี้ เรียกอะไรครับเนี่ย
เป็นข้างสั้นค่ะ
อะไรนะครับ
ข้างสั้น
ข้างสั้นอ๋อโอ้สวยมากเลยครับ
เพิ่งเคยเห็นเนาะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยสวย
ตอนนี้เป็นเทศกาลของพวกเขาค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้จะหมดไปไอ้นี่แล้วค่ะ
อ๋อ เลยครับ
จ้า
อ๋อบานช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
บานช่วงนี้เนาะอ๋อ
โอ้สวยมาก
โอ้ ครับ ครับตรงนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
โอ
อ๋อ้ เดี๋ยวดูตัวอื่นนะ ครับโอ้ไม่ได้มาซะนานเลยผม
ค่ะ
<laughs> ครับโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
วันนี้สวยเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านต้นไม้นะครับ นี่ ครับกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่
นี่ตระกูลหวายเนาะ
นะครับตระกูลหวายนะ สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันหน่อยนะครับ เข้าไปดูในร้านกันหน่อยครับ โอ้
นี่สวยงามที่สุดเลย
ครับตัวนี้สวยงามมากเลยครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆครับนี่ครับ นี่ครับ อ๋อแล้วราคาก็ไม่แพงนะครับเมื่อกี้ผมถามแม่ค้าบอกว่า ตัวนี้ขายแค่100 กว่าบาทครับ100 กว่าบาทนะครับราคาไม่แพงครับ ต้นข้างๆผมนะ
เข็มแสด
เป็นเข็มแสดครับนี่เข็มแสดครับ สวยงามมากครับสีส้มเลยครับ สีส้มกำลังอินเทรนด์อยู่ด้วยครับตอนนี้ครับ
เขาเรียกสีส้ม
ครับ ครับ นะครับ โอเคครับโอ้อันนี้เป็นแวนด้าเนาะแวนด้านะครับ
นี้เป็นแวนด้านะ ดูนี่ที่อย่างใหญ่เลยอ่ะ
นะครับสวยงามมากๆครับนี่
เห็นไหม
โอ้ครับตรงนี้ก็สวยงามมากๆครับ ครับ
แม่ค้าเอาออก ตรงนี้
ครับ
ไม่เห็นหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับช่วงนี้เป็นไงครับขายต้นไม้
ก็ยังไปได้เรื่อยๆค่ะแต่ก็ยังไม่ฉูดฉาดเหมือนแต่ก่อนค่ะ
ยังไปได้เรื่อยๆนะ อ๋อครับครับและต้นอย่างข้างหน้าผมนี่ขายต้นละเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้จะเป็นสกุลหวายนะคะเราจัดกระเช้าแล้วจะอยู่ที่150
สกุล
บาทค่ะ
อ๋อ150 บาทครับโอ้ก็ไม่แพงนะครับนะครับ โอ้มีหลากหลายเนี่ยนะครับ ต้นสีม่วงนี่เป็นเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นหวายเกียวค่ะ เป็นเกียวม่วง
อ๋อครับ
ค่ะตัวนี้ค่อนข้างที่เราจัดไว้เนี่ยคือเราจัดโชว์นะคะตัวเนี้ยถ้าว่าเราให้เราขายนะคะ
ครับ อ๋อครับ
เราก็จะอยู่ที่ 200
ครับ 200 บาทเนาะ
ใช่ก็จะมีพวกหวายเกียวเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่จะ พุ่งขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อครับ โอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูในร้านนะ
ได้ค่ะ
นะครับพอใจตรงไหนเนี่ยผมจะซื้อไปเลยนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อสวยๆแต่ละต้นครับนี่ ครับโอ้ดูต้นนี้ครับนี่ ดอกสวยมากๆนะครับนี่
ไม่แพงนะ เนี่ย
แล้วก็ราคาเขาตามนี้ครับ ครับ ครับขอบอกเลยว่าต้องมาครับอยู่ที่ ตลาดต้นไม้คลอง 14ครับตลาดไก่คู่ครับ อ๋อครับอันนี้สีม่วงนะ ครับนี่เป็นตระกูลเข็มครับนี่ มาครับ สวยงามมากๆเลยครับนี่ครับ นะครับสีส้มนะครับนี่ นะครับ อ๋อครับนี่ ครับ นะครับเดี๋ยวเราเข้าเดินเข้าไปดูด้านในกันครับ อ๋อครับนี่คือความสวยงามของ กล้วยไม้ครับ ครับ ครับนี่ครับอันนี้เป็นตระกูลแวนด้าเนาะ เป็นแวนด้านะอ๋อสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
เหลือง
นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอ้ ครับละลานตาไปหมดเลยครับเนี่ยไม่รู้จะเลือกต้นไหนดีแล้วครับ นะครับก็นี่เป็น ตระกูลอะไรผมไม่แน่ใจนะครับก็สวยดีนะฮะสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยตระกูลหวายเนาะอ๋อครับ เจ้าของร้านบอกเป็นตระกูลหวายนะครับ ครับวิธีการที่เขาปลูกก็ สวยงามนะครับนี่ ครับสวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้ ครับ นะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกดูสัก 2-3 ต้นนะครับนี่ ครับตรงนี้ก็สวยดีครับที่ ครับนี่ ครับผมอาจจะเรียกชื่อไม่หมดนะครับเพราะว่า บางอันก็ไม่รู้จักนะครับแต่สวยดีกันนะครับ อ๋อครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ นะครับไม่มีใบเลยนะครับนี่สังเกตดูนะครับมีแต่ ดอกทั้งต้นเลยนะครับนี่กำลังจะบานนะครับนี่ ครับประเภทใบใหม่เขาก็มีนะครับนี่เป็นบอนนะเรียกบอนใช่ไหม สีสันสวยงามนะครับ โปเซียนก็มีครับ ครับส่วนไม้ใบที่แขวนก็มีนะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ ครับสวยงามมากๆเลยครับนี่ นะครับ ซื้อเอาไปแขวนที่บ้านเราดูเล่นนะครับ อ๋อ ครับ ครับสวยงามมากๆเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เลือกซื้อสักหนึ่งต้นนะครับเลือกซื้อสักหนึ่งต้นนะครับ ผมเห็นไว้แล้วครับเนี่ยว่า เราจะซื้อต้นไหนดีนะครับ
ถูกใจสุดๆ
อ๋อนะครับต้นนี้ก็สวย นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับแต่สนใจต้นนี้ครับ
สุด
ครับดูแล้วก็อันนี้สวยที่สุดครับนี่ที่ผมชอบนะครับต้นนี้เท่าไหร่ครับนี่
100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับโอ้
แม่ค้าหยิบให้เลยค่ะ
ครับซื้อไม่ต้องคิดเลยครับ จัดการเลยครับนี่ได้มาแล้วครับนี่นะครับ อ๋อผมได้มาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเลือกดูอีกสักหนึ่งต้นนะครับที่มันสวยๆน่าจะเป็นต้นนี้ครับเนี่ย แม่ค้าขอต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ต้นนี้เท่าไหร่
ได้ค่ะ เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะครับโอ้สวยนะครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกที่บ้านของเรานะครับเดี๋ยวให้แม่ค้าก็จัดการ แพ็คให้เรานะครับนี่ ผมได้แล้วครับ2 ต้นนะครับ ครับร้านตรงนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
สุมาลีกล้วยไม้ค่ะ
สุ มาลีกล้วยไม้เนาะ
จ้า
ครับใครที่ผ่านมาทางคลอง14คลอง15นะครับก็เชิญแวะร้านนี้นะครับราคาย่อมเยาวมากเลยครับนี่ ผมได้แล้ว2ต้นนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะกลับไป ปลูกอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้พร้อมส่งนี่ลูกค้าสั่งซื้อใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่เขาส่งถึงที่ด้วยนะครับเนี่ย อ๋อครับถ้าเราซื้อเยอะๆนะครับนี่ เขาก็จะแพ็คแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปให้เรานะครับ โอ้วันนี้เขาขายเยอะมากเลยนะครับนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ครับผมก็เลือกได้แล้ว2ต้นครับ ครับใครที่ชอบไม้ใบนะครับต้นนี้ครับใหญ่มากๆเลยครับนี่ โอ้โห นะครับต้นเดียวนะครับเนี่ย ใหญ่มากๆนะครับนี่ ครับ โอ้ครับ ครับเรียกชื่อไม่ถูกเลยครับผมแต่ว่า ลานตาไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้ ครับเขาบอกด้านหลังนี่มีไม้จากต่างประเทศด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ จะเป็นต้นไม้ใหญ่สวยๆนะครับต้องไปดูหน่อยละครับ ครับบริเวณนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับมาจากต่างประเทศนะครับนี่ ครับ ต้นเป็น กระปุกเลยนะครับเนี่ย แปลกๆดีนะครับเนี่ย นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าสวนต้นไม้นานาชาตินะครับบริเวณนี้อยู่ที่ คลอง 14นะครับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับนี่ครับมีสวนต้นไม้ใหญ่ มากมายเลยนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ผมเห็นเขากำลังขึ้นต้นไม้ใหญ่ๆกันนะ ครับ ข้างทางจุดบริเวณที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับก็จะมี ร้านเขาขายกล้วยไม้ด้านข้างทางเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตลาดต้นไม้อีกที่หนึ่งนะครับบริเวณ คลอง 15นะครับ ผมเห็น มีกล้วยไม้หลากหลายเลยก็ แวะดู แวะชมดูนะครับนี่โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงครับเนี่ย เมื่อกี้แวะลงมาดูนะครับเนี่ย ก็ราคาก็ตามป้ายตามที่เห็นนะครับต้นใหญ่ๆดอกสวยๆเลยครับเนี่ย ครับใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะดูนะครับเนี่ย ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ น่าซื้อราคาก็ไม่แพงนะครับ แถวบริเวณนี้นะครับน่าชมมากเลยครับ ครับตรงนี้เขาก็เตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับ ที่สั่งซื้อกันไว้นะครับ นี่เขามีรถไปส่งด้วยนะครับ นี่ ตามแพ็คนี้เลย โอ้เยอะมากเลยครับนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เขาจัดไว้แล้วก็จะส่งต่อให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อไว้นะครับนี่ ว่าคึกคักมากเลยครับ ตลาด ดอกไม้ เราเห็นก็ ชื่นใจไปด้วยนะครับเนี่ยสวยงามครับ ครับแต่ละต้นก็สีสันสวยงามดีครับนี่ ครับสีสวยเชียวครับ ครับเราก็มาถึงตรงที่จุดหมายที่เราจะมาเลือกซื้อกันนะครับนี่ นะครับบริเวณนี้อยู่ในตลาดต้นไม้คลอง15ครับเข้ามาในซอย ประมาณสัก ไม่เกิน1กิโลครับเข้ามานะครับนี่ ครับ ก็จะมี เขาเอากล้วยไม้ที่มันมีดอกแบบนี้นะครับมาขายแต่วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าที่ควรครับแต่ก็ แต่ละต้นก็สวยงามอย่างที่เห็นนี่นะครับ ครับก็มันเลือกซื้อเอานะครับนี่ นะครับสีสันสวยงามราคาย่อมเยาวครับนี่ นะครับ มีตั้งแต่4ต้นร้อย 3ต้นร้อยนะครับ4ต้นไม่มีนะครับ4ต้นเห็นก็บอกว่าไม่มีแล้วนะครับแต่3ต้นร้อยก็ยัง พอมีจำหน่ายอยู่นะครับนี่ ครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ ครับสีสันหลากหลายนะครับ หลากพันก็แล้วแต่ ท่านใดชอบแบบไหนก็มาเลือกซื้อเอานะครับ ผมมาที่แรกก็ซื้อไปทุกครั้งแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับเมื่อเข้ามานะครับเมื่อกี้ที่แวะคลอง14ก็ซื้อมาแล้ว2ต้นนะครับ2 ถึง 3ต้นก็บริเวณนี้ก็ ซื้ออีกแล้วครับชอบครับ มากี่ครั้งก็ไม่เคยพลาดนะครับ บริเวณนี้คือตลาดต้นไม้คลอง15ครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ นะครับใครที่ชอบกล้วยไม้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ มาเดินชมก็ยังดีครับนี่บริเวณนี้ครับ ครับก็เลือกกันมา ได้มาหลายต้นแล้วนะครับนี่ ต้นนี้ก็สวยครับนี่ ครับ สีสัน สวยงามครับแต่อันนี้ไม่ใช่กล้วยไม้นะครับ ไม่ใช่กล้วยไม้ครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรต้อง ตามหาเจ้าของก่อนนะครับ คนขายยังไม่มาครับ ครับก็ หลายอย่างครับนี่อย่างที่เห็นต้นสนต้นอะไรนี่ก็สวยงามนะครับสำหรับที่จะจัดสวนนะครับใครที่ชอบจัดสวนจัดอะไรก็ไม่ผิดหวังนะครับก็ลองมาชมดูนะครับ ครับ ก็เราก็ซื้อมาได้ หลายอย่างแล้วนะครับก็ คงจะเตรียมกับ เพียงเท่านี้แหละครับโอกาสหน้าก็จะ มาหาซื้อกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ คงจะเดินทางกลับแล้วครับ